Je vais exterminer tous les titans! Tous jusqu'au dernier! J'en fais le serment!
วันนี้ก็อุตส่าห์มัดผมมาให้คล้ายนะคะ แต่ก็ได้แค่นี้แหละ จากในคลิปนะคะ เอเลนก็พูดคำว่า Je vais exterminer tous les titans tous jusqu'au dernier j'en fais le serment นะคะ
Je vais exterminer tous les titans!
ฉันจะทำลายล้างไททันทุกตัวให้หมดนะคะ
Tous jusqu'au dernier!
Tous ในที่เนี้ยก็หมายถึง tous les titans นะคะ jusqu'au dernier dernier ก็คืออันสุดท้ายนะคะ
J'en fais le serment!
Faire สำนวน faire le serment เนี่ยแปลว่าเอ่อขอแบบอะไรอะสาบานว่าจะทำอะไรอย่างนี้นะคะสำนวน faire le serment เนี่ยมันเขียนว่า faire le serment de สัญญาในเรื่องของอะไร แทนที่เราจะเสียเวลาพูดว่า je fais le serment d'exterminer les titans ก็กลายเป็น j'en fais le serment ก็คือเอาทั้งก้อนนั้นอะไปเป็นสรรพนาม en นะคะก็หวังว่าจะได้เรียนรู้คำศัพท์และก็สำนวนในภาษาฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นนะคะ Ciao.